สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผม มื้อนี้บุญผลา พาโชค บุญผลาพารวย พาพี่น้องมาที่ถ้ำลำไยครับผม สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ภพภูมิอันแรงกล้าครับผม พี่น้องเอ้ยครับผม พาพี่น้องมาเอาโค้งสุดท้ายครับผม และหลังจากนี้บุญผลากสิพาพี่น้อง ไปหาพระธุดงค์สายเขมรครับผม พระอาจารย์เนาะครับผม ครับ พี่น้องมีเรื่องเล่าจะเว้าสู่ฟัง สถานที่แห่งนี้เนาะ มีพระมาสามรูป ว่าจะมาจำวัดอยู่นี่ละว่าซั่น พอมาแล้วก็มาเซาเมื่อยได้คราวหนึ่ง อยู่บ่ได้แม่พี่น้องครับผม เป็นสถานที่แฮงครับผม ครับ ถือว่ามีสิ่งลึกลับ หรือว่าภพภูมิทับซ้อนกันอยู่นี่ครับพี่น้อง ครับ ถือว่าเป็นภพภูมิที่อยากให้พี่น้องได้พึ่งพาอาศัยเนาะ พระธุดงค์สายเขมรก็มาปักกลด แล้วก็พำนักอยู่ตรงนี้ครับ เพื่อจะมองเห็นหรือว่าส่องสอด ได้ตัวเลขตัวเบอร์มาฝากพี่ต้อนน้องครับ บุญผลากะเดินทางมากะบ่มีอันใดสิมาฝากมาต้อนแล้วครับผม มาฮอดถ้ำลำไยกะสิมีเข้าไปพบพระอาจารย์สายเขมรแล้ว แล้วก็จะเอาตัวเลขไปฝากพี่ต้อนน้องในโค้งสุดท้ายนี้เนาะ มื้ออื่นกะวันที่ 2 พฤษภาคมครับผม เป็นมื้อหวยออกเนาะพี่น้องครับผม ก็อยากให้ตัวเลขนี้มันเข้า ทุกท่านก็จะได้มีเงินมีทองมาสร้างมาแปลงร่วมกันครับผม ครั้งหนึ่งครับผม ชาติหนึ่งชาติใดก็ หรือว่าชาตินี้ได้ร่วมกันก็ดีแล้วครับผม ที่ได้มาเมืองกันเห็นกันครับผม บุญผลาก็ขอฝากกดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องในเด้อครับพี่น้อง พระอาจารย์เพิ่นได้เอาแท็งน้ำมาลงครับพี่น้อง ครับ ต่อประปาครับผม สถานที่แห่งนี้ภาพโดยรวม 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นพะลานหินครับพี่น้อง ทางด้านข้างล่างนี่เป็นหินล้วนๆเลยครับผม เป็นหินเป็นก้อนเป็นก้อนครับผม ไปพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ เรียนเชิญทุกท่านไปพบอาจารย์นำกัน กราบนมัสการครับผม ครับ เรียนเชิญทุกท่านไปพร้อมๆกันนะครับเนาะ ครับผม ครับ พี่น้องครับ ไปเฝ้าจำได้ยินเสียงแล้วครับพี่น้อง ครับผม ได้ยินเสียงแล้วอยู่ที่ศาลาครับผม ก็จะได้ยินกันแบบสดๆครับผม ตามมาครับพี่น้องครับผม
านนะคะฟังดีๆเด้อค่ะพี่น้องคะ
เฮ็ดศาลาหลังต่ำประมูล15 ล้าน
ชัดเจนนะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ
ใส่ดุลพินิจคิดเบิ่งเด้อค่ะ
อันนี้คือพระอาจารย์เอาออกมาจากเลขซองพร้อมแม่นบ่ค่ะ
แม่นออกจากเลขซ่องพร้อม
เอาออกมาจากเลขคำนวณอีกก็คือว่าสรุปแล้วเหลือแค่ซ้ำนี่
ออกมาจากเลขคำนวณอีก เหลือเท่านั้น
เอาค่ะ
ค่ะ
สรุปแล้วเหลือเท่านั้น
เลขฝัน515
เลขฝัน515
ค่ะ
515คือเลขฝัน
ค่ะ
นะ เลขนิมิตผู้เพิ่นมาว่ามาสั่น แต่ก็เจ้าของก็ซื้อก็เลยดีใจไว้เพราะว่าตัวนี้ไปเอามาแล้วนะ
ค่ะ อืม
ตัวนี้ไปเอามาไว้แล้ว
อืม
เอามาไว้แล้ว
ค่ะ
บอก15 ล้านนี่ไปเอามาไว้แล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
15 ล้าน
ก็เลยว่าปู่มาบอกอะไรก็ดีใจนำเบิ่น แต่ว่าเมื่อคืนนี่พากันสวดอิติปิโส
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพากันฟันถ้ำสวดอิติปิโสสวดไปสวดไป ลูกศิษย์ลูกหานั่งนำกันอยู่ถึงสวดอิติปิโส4 5 คน6 คน7 คน8 คน เห็นนำกันเห็นตัวเดียวกันทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
เห็นอยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ลินดาเพิ่นยังห้องแห้งเพิ่นบ่เคยเห็นจักแก ห้องแห้งหลาย
ลิ้นดาห้องแห้งกว่าหมู่เด้อพี่น้องมื้อคืนนี้
บ่เคยเห็นจักเที่ยเกิดได้ไงมาหัวก็เห็นมีที่หนึ่งเดียวในโลกอยู่นี่
ค่ะ โอ้หนึ่งเดียว
ขึ้นเทิง
ค่ะ
ในโลก
จอสามโตคักๆแหม
แล้วก็บ่มีผู้ใดเคยืเห็นเอาอธิบายผู้เพิ่นฟังอธิบายเพิ่น
อ ม
โตใดคะ
ฟังผู้เพิ่นเห็น
315พี่น้องชัด
อ้าว
แจ๋วเลยแล้ววันนี้อยู่ในจานสวดของลูกศิษย์8คนเนาะพระอาจารย์เมื่อคืน
เป็นไดค่ะ โอ
8 คน
โตเดียว้กันหมดเลย
แปดคน
315หมด
แมนค่ะ
สวดได้ตัวเดียวกัน
315 ตัวเดียว
แมนค่ะอยู่ในจานของ
ตัวเดียวกัน
เอาพี่น้อง
ลูกศิษย์8คน
ฟังดีๆเด้อค่ะ
ลงถ้ำเมื่อคืน 8คน อยู่ในจอพระอาจารย์กับ315
อ
เห็นนำกันทุกคน
ืม
ค่ะ
นั่นน่ะ
เอารวยรวยเฮางวดนี้
ปูสี่พร้อมเด้ค่ะพี่น้องเมื่อคืนเบิ่งคลิปเด้อเมื่อคืนคลิปเมื่อคืนนั่น
อยู่ในเทียน
ค่ะ
ค่ะ
ขันมาแล้วก็มาแล้วก็ซี่ขนาดบ่มีลมเล่าซี่เป็นนิ้วมือซี่เป็น
ปูสี่ให้พร้อมในเงาอ่ะ แล้วสี่เลยมันนิ้ว
โอ
เอาคัน 35 มันออก 35
สี่ในจอ้เลยน่ะเมื่อคืนน่ะ
อ
นี่เอง
เอาบ่
ืม
แมนสี่พระอาจารย์บอกมาได้กะสี่
35
อืม
อืม
ตัวใดกะสี่
อืม
เป็นนิ้วขึ้นไหมเป็นนิ้วขึ้น
เป็นนิ้วสินซี่
ค่ะ
แมน
ไปในหม่องตัวเลข
อ
แมนค่ะ
โอ้
ืม
นะ
มหัศจรรย์เลยเนาะค่ะนี่
มหัศจรรย์ยังว่า
แต่ว่ามั่นใจอยู่
ลิ้นดาดาห่วงกากากอยู่เมื่อคืน
ค่ะ
ไม่เคยเห็น
มั่นใจ
สุดยอด
ตัว 35แล้วก็มั่นใจตัว38มั่นใจเพราะหยังเพราะว่ากับแก้3ตัวหันหัวคนละทาง
เอาบาดนี้
2ตัวหนึ่งหันหัวขึ้นอีกตัวหนึ่งหันหัวลงแต่ว่าอีกตัวหนึ่งหันอยู่กลางกับแก้3 ตัวเฮี้ยงกันลองซองกับแก้3อาจารย์ว่าเลยตีไปเป็น8ซะ
อืม
อ
กับ
ื
อืม
แก้เป็น 8 3ตัวกับ3นั่นนะ
ม อืม
มั่นใจตัวใดบันค่ะ
มั่นใจอยู่นี่ก็คือ35กับ
ค่ะ
อ๋อค่ะอ่ะ
38ไม่บนก็ล่างแหละแต่ว่าอาจารย์ก็ว่าชื่อบนชื่อล่างไว้แต่15นี่มั่นใจที่สุด15ก็มั่นใจ
มันใจล่างสุด
มั่นใจนะขั้นสรุปไปแล้วมันบ่มีหลายตัวเลยเขาขั้นเขาตัดออกไปแล้วก็มี35
อืม
38
15
15 86เท่านั้น
ค่ะ
ตัวนั้นก็เป็นตัวรองไว้ซะ
ค่ะ
ค่ะกันเนาะ
แม่นกันหลุด
ค่ะ
กันหลุดไว้นะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้
เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งเด้อใส่วิจารณญาณเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ได้พอลงทุนเฮาจังค่อยลงทุนได้พอเสี่ยงก็จังค่อยพอเสี่ยงเสี่ยงเอาแต่ว่าในความมั่นใจของพระอาจารย์ก็
ค่ะ
ให้รวยทั้งประเทศ
สาธุ
สา
อาจารย์ให้รวยทั้งประเทศนะขอให้ เจริญพรกันเด้อ
สาธุค่ะ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยขอให้
ครับ
ค่ะ
สุขีสุขขังสตางค์มีใช้กันเยอะๆวันที่2 พฤษภาขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนทุกคนเด้อสร้างบุญสร้างกุศลช่วยพระอาจารย์เด้อสาธุเจริญพ
สาธุ
สาธุ
ร
สาธ
ครับผมสาธุ
ุ
พี่น้องครับ โค้งสุดท้าย อยู่ที่ถ้ำลำไยครับผมพระอาจารย์พระธุดงค์สายเขมรก็ได้สรุปให้พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ เหตุการณ์เมื่อคืนก็ได้ อยู่ในเนื้อคลิปแล้วว่าได้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะครับผมขอให้ทุกท่าน โชคหมานและก็ตัวเลขตัวนี้ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ได้มาสร้างมาแปลงครับผม ได้มาร่วมบุญกันเนาะพี่น้องครับผม รูปศาลาที่จะสร้างอยู่นี่ก็คือรูปประมาณนี้ครับพี่น้อง พระอาจารย์ว่างบประมาณ15 ล้านว่าสั่นครับพี่น้องถ้าท่านใดอยากจะร่วมบุญหรือว่าจะมาเมื่อได้รางวัลใหญ่ถ้าบ่รู้จักทางกับ โทรบอกหรือว่าเอื้อนบุญพลานก็ได้เด้อครับเด้อผมจะพามาที่ถ้ำลำไยแล้วก็จะบอก ทางเนาะครับเนาะแล้วก็สิพามาครับผมหรือว่าสามารถบอกทางได้ครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญได้มาสร้างศาลาหลังนี้นำกันเนาะพี่น้องครับผม ถ้าท่านใดต้องการจะร่วมบุญครับผม ที่ท่านบ่มักซื้อเลขซื้อเบอร์ครับผมก็สามารถร่วมได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมยินดีทุกสายบุญครับผมพระธุดงค์สายเขมรครับผม บุญผลาก็จะขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้สก่อนคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องสวัสดีครับทุกท่าน
นั่นเนี่ย
เป็นหมู่น้องเนี่ย มันหกเลย ใบไม้มันนี่เลย หกอันนี้ว้ายเข้ามามันเปลี่ยนเลย ใบไม้น่ะเต็มเบิดนี่นะมันมาปลาทับกว่าด้วยเนี่ยพอแม่ไม้มันก็เปลี่ยนแต่มาถุงมือกันนั่น ลงเปลี่ยนเนาะ ที่เรากำลังไปที่โอ้โหโดนแต่มันก็หกไปหลาย กันปวดกันมาหรือว่าเป็นสีหลาย เป็นเปลี่ยนมัน
ตัวนี้มันเป็นของ เงินเหรียญเนาะ ตัวนี้เป็นของเงินเหรียญ ตัวนี้ก็แม่น แต่ว่าศูนย์นี่มาแห้งคักเด้อศูนย์นี่
อยู่บ่โดด